ครับก็มาเฉลยต่อนะครับในช่วงที่2นะครับอีก10ตัวอย่างนะครับอีก10ข้อนะครับ เนาะก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับตัวต่อมานะครับก็คือหมึกยักษ์กับปูนะครับหมึกยักษ์กับปู ก็เห็นหมึกยักษ์ใช่ไหมครับกับปู ง่ายๆเลยครับหมึกยักษ์มันกินปูเป็นอาหารนะครับมันกินปูเป็นอาหารเพราะฉะนั้นมันก็จะไปจับปูแล้วก็ปล่อยหมึกเพื่อให้มันเป็นอัมพาตนะครับแล้วก็ กัดกินมีกัดกินปูเป็นอาหารนะครับดังนั้นเพราะถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ถูกล่านั่นเองก็คือภาวะล่าเหยื่อนะครับเป็นฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์เป็นบวกลบนะครับอันนี้ง่ายไปนะฮะ ต่อมานะครับต่อมา ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเลนะครับในช่วงแรกแล้วมีดอกไม้ทะเลกับ ปลาการ์ตูนใช่ไหมครับได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับดอกไม้ทะเลกับปูเสฉวนนะครับเคยเห็นปูเสฉวนใช่ไหมครับปูเสฉวนที่มันจะไปเอาพวกเปลือกหอยพวกอะไรเนี่ยมาทำเป็นบ้านของกันนะฮะ ก็เหมือนกันนะลักษณะนี้ก็คือมีเปลือกหอยอันนี้มันก็ปูเสฉวนเนี่ยมันก็จะถูกพวกปลาตัวใหญ่เนี่ยกินเป็นอาหารได้ดังนั้นแต่ว่าเมื่อมี ดอกไม้ทะเลเนี่ยมาทำรังมาเกาะอยู่บนหลังมันปุ๊บมันก็จะเป็นการช่วยอำพรางนะครับอำพรางตัวจากสัตว์ร้ายต่างๆที่มันจะทำร้ายปูเสฉวนนะครับขณะเดียวกันดอกไม้ทะเลเนี่ยมันก็ต้องกินพวกสัตว์เล็กๆเป็นอาหารอันนี้มันเคลื่อนไหวไม่ได้ ถ้าอยู่เฉยๆปุ๊บมันก็ไม่ได้อาหาร แต่ว่าถ้าเกิดมันเกาะอยู่บนหลังปูเสฉวนเนี่ยปูเสฉวนก็จะพาเดินไปไหนไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยก็จะได้ประโยชน์ จากปูเสฉวนด้วยเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน แยกจากกันก็พอได้ก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นสองอันนี้จะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเป็นบวกบวกทั้งคู่นะครับ ต่อมานะครับอันต่อมา อันนี้ง่ายหน่อยนะครับ แมวกับหนูแน่นอนครับแมว ล่าหนูเป็นอาหารนะบางคนแถวว่าแมวที่บ้านเล่นกับหนูไม่ยอมกินก็มีนะแต่โดยธรรมชาติแล้วก็คือแมวกับแมวก็จะล่าหนูเป็นอาหารนะครับก็จะเป็น ภาวะล่าเหยื่อนะครับฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะครับในข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ บัวกับผักตบชวานะครับในตามลำคลองต่างก็จะมีผักตบชวานะครับกับบัวนะครับขึ้นอยู่ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการแสงแดดต้องการการเจริญเติบโตเพราะนั้นมันก็แย่งแสงแดดกันแย่งการเจริญเติบโตแย่งพื้นที่บน ผิวน้ำกันนะครับ ถ้ามีการแข่งขันกันแย่งกันก็จะเสียประโยชน์ทั้งคู่นะครับสัญลักษณ์จึงเป็นแบบลบกับลบครับข้อนี้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา ตัวนี้ครับแมลงวันกับดอกบัวผุดนะ เคยเห็นดอกบัวผุดไหมฮะดอกบัวผุดจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เป็นดอกไม้ใหญ่ๆเลยฮะมันจะอยู่บนบกนะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับดอกบัวนะครับ ก็จะบานออกมานะครับ ทีนี้มันก็จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียเหมือนกันนะครับเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียในการที่จะ ผสมพันธุ์กันมันก็จะอาศัยแมลงวันนะครับมีกลิ่นให้แมลงวันเข้าไป หาอาหารในนั้นของมันนะฮะเสร็จแล้วมันก็พึ่งพา แมลงวันช่วยในการผสมเกสรให้มันนะครับก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นบวกกับบวกครับข้อนี้ นะฮะ ต่อมานะครับ อันนี้กบบนใบบัวเคยเห็นนะกบอาศัยอยู่บนใบบัวนะฮะก็ ถ้ามันอยู่ในน้ำตลอดเวลามันก็ว่ายน้ำไม่ไหวเนาะมันก็เลยต้องอาศัยใบบัวเนี่ยเป็นที่พักอาศัยนะครับก็จะได้ประโยชน์จากใบบัวกบขณะเดียวกัน ใบบัวก็ได้ประโยชน์จากกบอะไรไหม ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเสียประโยชน์ไหมกบไปทำให้ใบบัวหักไหมก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับแต่กบได้ประโยชน์ จึงเป็นภาวะแบบอิงอาศัยนะครับก็คือกบได้ประโยชน์แต่ว่าใบบัวเนี่ยไม่ได้ไม่เสียผลประโยชน์นะครับในข้อนี้เป็นบวกศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ นี่น่าสนใจครับนี่น่าสนใจ นะครับนกกาเหว่ากับกาเคยได้ยินไหมครับนกกาเหว่า นกกาเหว่าเนี่ยมันจะ ไม่ทำรังนะมันจะแต่ว่ามันมีพอมันท้องมันจะวางไข่ มันจะแอบไปวางไข่ ในรังของนกกานะนกกาตัวสีดำๆนะนกกาเหว่าก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ ตัวสีคอสีน้ำตาลนะฮะมันก็จะไปแอบไปวางไข่นะไข่มันจะสีลายๆนะครับเห็นไหมแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยกับไข่ของนกกามันก็จะไปไข่ไว้ปุ๊บแล้วหลอก ให้ นกกาเนี่ยฟักไข่ของมันนะฟักไข่ของมันมันก็ได้ประโยชน์มันไม่ต้องฟักไข่ไม่ต้องฟักไข่เองนะครับไม่ต้องเลี้ยงเองนะฮะ พอมันฟักออกมาเป็นตัวปุ๊บนกกาเหว่าเนี่ยมันก็แบบ คงจะดื้อพอสมควรอ่ะมันก็ไปถีบ พวกไข่ของ นกกามันจะฟักออกมาเป็นตัวก่อนนกกา เอาถีบไข่นกกาเนี่ยร่วงแตกออกหมดเลยนะฮะแตกหมดเลยเพราะนั้นนกกาก็จะเสียผลประโยชน์ในขณะเดียวกันนกกาเหว่าเนี่ยมันได้ผลประโยชน์ไม่น่าเชื่อนะมันเป็นภาวะฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ซึ่งตรงกับภาวะปรสิตนะครับซึ่งมันดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นปรสิตเลยแต่ว่ามันจำเป็นต้องจัดอยู่ในกลุ่มของปรสิตและเป็นปรสิตแบบภายนอกนะครับฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะครับเป็นบวกลบครับข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาอันนี้คนกับเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัสนะตอนนี้กำลังระบาดเลยใช่ไหมครับทำให้เราต้องมานั่งเรียนกันอยู่ใน ระบบออนไลน์บ้าง on demand บ้างนะครับก็คือเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าเชื้อโควิดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอยู่ในร่างกายเราก็จะทำให้เกิดโรคกับเรานะครับอันตรายมากช่วงนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปไหนมาไหนก็ใส่ หน้ากากอนามัยนะครับเจลล้างมือให้เรียบร้อยนะครับเนาะงั้นเชื้อไวรัสตัวนี้ก็จะสร้าง อันตรายกับร่างกายเรานะไปทำลายปอดนะครับไปทำลาย ระบบทางเดินหายใจของเรานะครับก็ก่อโรคนะครับก็เป็นปรสิตนะครับเป็นปรสิตแบบภายในนะครับเนาะนั้นหลายได้ยินทราบข่าวว่านักเรียนโรงเรียนเราก็มีครอบครัวบาง มีต้องติดโควิดด้วยนะครับมีบางคนที่เรียนด้วยกันเนี่ยก็ติดโควิดอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้หายไวๆนะครับเนาะ ก็รักษาดูแลตัวเองด้วยนะครับ ต่อข้อต่อมาครับ ข้อต่อมา ม้าลายกับนกกระจอกเทศนะครับม้าลายกับนกกระจอกเทศ ม้าลายเนี่ย จมูกมันจะรับกลิ่นได้ดีมากนะครับเวลามันมีศัตรูพวกศัตรูของพวกม้าลายกับนกกระจอกเทศกับพวกสิงโตกระเสือนะพอมันได้กลิ่นตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเตือนภัยกันเตือนภัยให้กับนกกระจอกเทศด้วยนะ วิ่งหนีก่อนแล้ววิ่งหนีปุ๊บก่อนพอได้กลิ่นปุ๊บวิ่งหนีนะครับในขณะเดียวกัน นกกระจอกเทศเนี่ยหูตาไวนะครับหูตาไวมันจะเห็นก่อนเลยนะฮะ มันเห็นก่อนมันก็ช่วยเตือนกันนะครับสองโซนนี้อยู่ด้วยกันก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าแยกกันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตมากมาย มากเท่าไหร่นะครับเนาะ สองตัวนี้อยู่ด้วยกันจึงได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเป็นบวกกับบวกครับเนาะ ต่อมานะครับอันนี้ ถั่งเช่า ถั่งเช่านะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับถั่งเช่า น่าสนใจฮะเคยได้เห็นไหมครับเคยได้ยินไหมครับถั่งเช่า เหมือนกับสารสกัดถั่งเช่ากำลังโฆษณากันเยอะแยะเลยถั่งเช่าคืออะไรเราฟังแต่แรกเลยนะครับ ถั่งเช่าเนี่ยมันเกิดจาก แมลงนะฮะแมลงก่อนเริ่มต้นที่แมลงก่อน วงจรชีวิตของแมลงเวลามันไข่ไปไข่เสร็จแล้วมันก็กลายเป็นตัวหนอนใช่ไหมครับเหมือนกันครับแมลงตัวนี้มันก็ไปไข่ตามดินต่างๆพอมันฟักออกมาจากไข่มันก็กลายเป็นตัวหนอนหาตามดินเสร็จแล้วมันไปเจอละอองครับเป็นละอองของเชื้อราเห็ดชนิดหนึ่งนะฮะไปตกอยู่บนตัวหนอนเสร็จแล้วมันก็ไปก่อโรคกับหนอนเนี่ยทำให้หนอนเนี่ยมันตายนะครับ พอหนอนมันตายแล้วเนี่ย มันก็ใช้ร่างหนอนเนี่ยครับเป็นที่อยู่อาศัยกินอาหารนะครับเสร็จแล้วมันก็เจริญเติบโตงอกส่วนที่เป็นดอกเห็ดนะครับขึ้นมาอยู่ใน บนชั้นดิน บนตอนแรกมันอยู่ในดินใช่ไหมครับหนอนอยู่ในดินมันก็แทงยอดขึ้นมาอยู่ เป็นดอกเห็ดขึ้นมานะครับมันก็จะกลายอย่างเงี้ยครับคน ก็ไปเอามาเห็นไหมครับตัวมันเหมือนรากมันเหมือนเป็นตัวหนอนใช่ไหมจริงๆมันคือตัวหนอนเลยครับนะเอาเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นดอกเห็ดของมันเป็นเห็ดที่ไปขึ้นบนตัวหนอนมันก็คือเป็นภาวะที่ว่า หนอน ถูกที่จริงข้อนี้ครูน่าจะขึ้นผิดนะที่จริงนะตัวนี้น่าจะเป็นล่าเหยื่อด้วยซ้ำไปนะครับนะที่จริงเพราะว่าหนอนมันตายนะครับหนอนมันตายเพราะนั้นมันเสียประโยชน์น่าจะเป็นล่าเหยื่อนะครับฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ก็คือฝ่ายที่เป็น เชื้อราเนี่ยได้ประโยชน์ส่วนที่เสียประโยชน์ก็คือตัวหนอนผีเสื้อหนอนอะไรต่างๆเนี่ยนะอันนี้น่าจะเป็นภาวะล่าเหยื่อนะครับเนาะ โอเคครับในช่วง นี้นะครับก็คือส่วนของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตก็คงจะจบลงตรงนี้นะครับในเรื่องของนี้นะครับนักเรียนที่มีข้อสงสัยตรงไหนก็ ถามเข้ามาในกลุ่มหรือว่าส่วนตัวก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยว ในเรื่องต่อไปนะครับข้อมูลจะให้นักเรียนไปอ่านตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งต่อไปนะครับในเรื่องต่อไปนะครับในเรื่องของ ห่วงโซ่อาหารนะครับแล้วก็ สายใยอาหารนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ